สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์พวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับเรากลับมาพูดกันถึงเรื่องราวของสุดยอดนักรบกันดีกว่าหลังจากที่เราไม่ได้ทำกันไปนานแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องเกี่ยวกับสุดยอดนักรบที่เรียกได้ว่ามีบทบาทในสงครามต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามโลกครั้งที่ 2 หรือแม้กระทั่งสงครามอินโดจีนครั้งที่1นะครับหน่วยรบนี้จะเป็นหน่วยรบไหนไปไม่ได้เลยนอกจาก French Foreign Legion นะครับผมหรือว่ากองทหารต่างด้าวฝรั่งเศสนั่นเอง เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับ หน่วยกองทหารต่างด้าวของฝรั่งเศส หรือว่า French Foreign Legion เนี่ยมันคือนะครับผมหนึ่งในกองกำลังติดอาวุธของกองทัพฝรั่งเศสที่เรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าคนที่จะสมัครเข้ามาเป็นทหารในกองกำลัง French Foreign Legion ได้เนี่ยต้องเป็นนะครับชาวต่างชาติเท่านั้น ซึ่งเป็นชาวต่างชาติที่สมัครใจนะครับผมรับราชการทหารให้กับประเทศฝรั่งเศส หรือว่ากองทัพฝรั่งเศสนั่นเอง ภารกิจหลักๆของพวกเขาเนี่ยนะครับมันคือการไปปฏิบัติการทางทหารนอกพื้นที่ดินแดนฝรั่งเศส หรือว่าเป็น Expeditionary Force นั่นเอง ที่มาของมันเนี่ยนะครับผมต้องย้อนกลับไปในปี 1831 นะครับผมคศ 1831 เนี่ยมันเป็นช่วงแรกนะครับที่กษัตริย์ลูอิสฟิลิปแห่งฝรั่งเศสเนี่ยได้ขึ้นครองราชย์นะครับผมซึ่งหนึ่งในพระราชโองการแรก ๆ ของกษัตริย์ลูอิสฟิลิปเนี่ยคือการนะครับผมก่อตั้งหน่วยทหารต่างด้าวหรือว่า French Foreign Legion ขึ้นมา ซึ่งชื่อในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันคือ Légion étrangère นะครับแปลตรงๆได้เลยว่า Foreign Legion เนี่ยแหละ เหตุผลที่กษัตริย์ลูอิสฟิลิปเนี่ยนะครับผมต้องก่อตั้งไอ้หน่วยนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าในตอนแรกเนี่ยนะครับผมฝรั่งเศสเนี่ยได้ทำการจ้างวานกองทหาร Mercenary หรือว่ากองทหารรับจ้าง ชาวสวิสและชาวเยอรมัน ที่ในตอนแรกเนี่ยนะครับถูกจ้างโดยราชวงศ์เบอร์เบิร์นซึ่งเป็นคนละราชวงศ์กับพระเจ้าลูอิสฟิลิปเนี่ยพอถึงรัชสมัยของพระเจ้าลูอิสฟิลิปเนี่ยนะครับเขาก็ได้สั่งยุบกองทหารรับจ้างดังกล่าว แต่พอนะครับผมเขาสั่งยุบกองทหารสวิสกองทหารเยอรมันไปแล้วเนี่ยมันเนี่ยนะครับทำให้พวกทหารรับจ้างเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันว่างงาน แล้วพอมันว่างงานเนี่ยนะครับผมมันก็ไปก่อปัญหาปั่นป่วน สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะครับโดยเฉพาะกรุงปารีส พระเจ้าลูอิสฟิลิปเนี่ยเลยต้องพยายามหาวิธีในการแก้ไขปัญหานี้ ถ้าเกิดจะใช้กำลังทหารไปปราบปรามเจ้าพวกนี้เนี่ยนะครับก็คงจะเกิดการนองเลือด คงจะเกิดการต่อสู้ขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยก็เป็นทหารเก่าเหมือนกัน ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมทางฝรั่งเศสเนี่ยก็เรียกได้ว่ากำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นการล่าอาณานิคมแอฟริกาเลยนะครับผมซึ่งประเทศที่เป็นประเทศเป้าหมายประเทศแรกของฝรั่งเศสเนี่ยมันคือแอลจีเรียนั่นเองนะครับซึ่งอยู่ในแอฟริกาทางตอนเหนือ พระเจ้าฟิลิปเนี่ยก็เลยได้ไอเดียแล้วเราเนี่ยนะครับก็ส่งไอ้พวกนี้เนี่ยไปรบในแอลจีเรียซะเลย1นะครับจะได้ไม่ต้องใช้กำลังพลชาวฝรั่งเศส2นะครับผมคือจะได้ส่งไอ้พวกเนี้ยลงไปแอฟริกาเลยให้มันอยู่ห่างจากปารีสให้ได้ไกลมากที่สุดส่วนเหตุผลข้อที่3เนี่ยคือพวกนี้เนี่ยนะครับเป็นสุดยอดนักรบทหารรับจ้างชาวสวิสชาวเยอรมันเนี่ยชื่อก็โด่งดังอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรจะเหมาะเจาะไปกว่านี้อีกแล้วพระเจ้าฟิลิปเนี่ยนะครับจึงได้สั่งให้ก่อตั้งหน่วย Foreign Legion ขึ้นมาแล้วก็เอาไอ้พวกทหารรับจ้างเก่าพวกนี้เนี่ยแหละเป็นกำลังพลนั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าในช่วงแรกๆของการก่อตั้งหน่วยนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เร่งด่วนมากๆเลยนะครับการรับสมัครกำลังพลเข้ามาเนี่ยจึงไม่ได้มีการตรวจสอบอะไรเลยไม่ต้องยื่นเอกสารไม่ต้องมีการเช็ค background เช็คประวัติอะไรใครอยากเข้ามาสมัครก็เข้ามาได้เพียงแต่มีข้อแม้หนึ่งคือคุณน่ะห้ามเป็นพลเมืองฝรั่งเศสเด็ดขาดเพราะถ้าเกิดคุณเป็นพลเมืองฝรั่งเศสเนี่ยคุณก็ไปสมัครกับกองทัพปกติได้แต่ว่าอันนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเป็นโดยเฉพาะด้วยเหตุผลนี้เนี่ยนะครับมันจึงทำให้นอกจากพวกทหารรับจ้างเก่าเข้ามาสมัครเป็นแล้วเนี่ยมันยังมีนะครับผมพวกอาชญากรพวกนักโทษหนีคดีต่างๆเนี่ยนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยหนีเข้ามาในฝรั่งเศสนะครับผมเพื่อที่จะมาหาโอกาสในการสร้างชีวิตใหม่นะครับผมทิ้งตัวตนเก่าๆใช้ชื่อปลอมเนี่ยนะครับผมสมัครเป็นทหารของหน่วย Foreign Legion สมรภูมิแรกเนี่ยก็คือสมรภูมิแอลจีเรียหน่วย Foreign Legion เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าแสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับผมสามารถยึดและครอบครองแอลจีเรียมาได้ซึ่งหลังจากแอลจีเรียเนี่ยนะครับพวกเขาก็เข้าไปมีส่วนร่วมในสงคราม Carlist War ซึ่งเป็นสงครามกลางเมืองของสเปนแล้วก็ยังมีนะครับสงครามไครเมียสงครามประกาศเอกราชของอิตาลีจากออสเตรียสงครามฝรั่งเศสเม็กซิกันครั้งที่2และการขยายอาณานิคมมายังอินโดจีนจนก่อให้เกิดสงครามฝรั่งเศสสยามหรือว่าวิกฤตการณ์รศ. 112 ในยุคของรัชกาลที่ 5 ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่ากองกำลัง Foreign Legion เนี่ยแหละที่เป็นกำลังหลักที่จะประจำอยู่ในพื้นที่อินโดจีนตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับทีนี้เนี่ยเราพอจะรู้จักนะครับที่มาคร่าวๆของหน่วย Foreign Legion ไปแล้วเนี่ยเรามาพูดกันถึงลักษณะเด่นของหน่วยนี้ดีกว่ามันแตกต่างจากกองทัพของฝรั่งเศสปกติยังไงบ้างด้วยความที่เนี่ยนะครับกองกำลัง Foreign Legion เนี่ยเป็นเหมือนกับโอกาสนะครับผมในการสร้างชีวิตใหม่สำหรับใครก็ตามเนี่ยที่อยากทิ้งอดีตแล้วก็ตัดสินใจที่จะอาสามารับใช้ชาติฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นการจะเข้ามาเป็นหน่วยนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับพวกเขาเนี่ยต้องผ่านการทดสอบการฝึกทั้งเรื่องของร่างกายเรื่องของจิตใจโดยเฉพาะเรื่องของจิตใจเนี่ยนะครับผมการฝึกเนี่ยมันจะทรหดมากๆเลยเพราะเขาเนี่ยนะครับจะทำลายความเป็น individual ทำลายความเป็นปัจเจกความเป็นส่วนตัว เนื่องจากว่านะครับผมไอกองกำลังนี้เนี่ยมันประกอบไปด้วยคนจากหลายร้อยสัญชาติหลายร้อยเชื้อชาตินะครับผมมารวมตัวกันไม่ว่าจะมาจากยุโรปเอเชียแอฟริกาต่างๆเนี่ยเขาจึงต้องการที่จะทำลายตัวตนเหล่านั้นทำลายความแตกต่างที่คุณมีนะครับผมแล้วก็หลอมรวมคุณขึ้นมาใหม่นะครับเป็นกองกำลัง Foreign Legion ที่จะมองข้ามเรื่องเชื้อชาติมองข้ามเรื่องความแตกต่างไปได้แต่จะมองนะครับผมประโยชน์ส่วนรวมของเพื่อนๆคุณของหน่วยเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยความภักดีของคุณเนี่ยนะครับจะไม่ต้องขึ้นตรงต่อประเทศฝรั่งเศสนะครับผมแต่จะขึ้นตรงต่อหน่วยของคุณเท่านั้นซึ่งก็แปลกดีนะถ้าเกิดเป็นหน่วยทหารอื่นๆของประเทศไหนๆก็ตามเนี่ยเขาก็จะให้มีความจงรักภักดีต่อชาติถูกไหมแต่ไม่นะครับผมถ้าเกิดคุณเข้ามาเป็น Foreign Legion เนี่ยคุณจะให้ความจงรักภักดีต่อหน่วยของคุณไม่ใช่ต่อชาติฝรั่งเศสถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหน่วย Foreign Legion ของคุณเนี่ยจะปฏิบัติตามคำสั่งของกองทัพฝรั่งเศสก็ตามทีเถอะจึงเรียกได้ว่าหน่วย Foreign Legion เนี่ยนะครับเป็นหน่วยที่ทรหดมากๆเลยหน่วยหนึ่งเป็นสุดยอดหน่วยรบหัวกะทิที่เปรียบเหมือนเป็นหน่วยรบพิเศษของกองทัพฝรั่งเศสเลยทีเดียวโดยที่รางวัลหนึ่งเนี่ยนะครับที่เป็นรางวัลที่จูงใจในการให้มาสมัครเป็นหน่วยรบนี้เนี่ยมันคือนะครับผมสัญชาติฝรั่งเศสถ้าเกิดคุณเนี่ยนะครับเข้าร่วมในกองทัพนี้เนี่ยเป็นเวลา3ปีนะครับผมคุณจะได้สัญชาติฝรั่งเศสมาโดยปริยายเลยคือถ้าเกิดใครเนี่ยอยากเป็นชาวฝรั่งเศสเนี่ยง่ายๆเลยนะครับไปสมัครเป็นกองกำลังทหาร Foreign Legion เนี่ยในเวลา3ปีคุณก็จะได้เป็นชาวฝรั่งเศสหรือไม่ก็นะครับผมถ้าเกิดคุณไปสมัครแล้วเนี่ยคุณถูกส่งไปทำภารกิจต่างแดนและถูกยิงนะครับผมหรือว่าได้รับบาดเจ็บอะไรกลับมาเนี่ยคุณเนี่ยสามารถยื่นเรื่องนะครับผมขอรับสัญชาติฝรั่งเศสได้ทันทีเลยด้วยนโยบายตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า French by Spilled Blood นะครับหรือว่าการเป็นชาวฝรั่งเศสได้ด้วยการหลั่งเลือดเพื่อฝรั่งเศสนั่นเองทีนี้เรามาดูที่อาวุธยุทโธปกรณ์และยูนิฟอร์มของพวกเขากันดีกว่าอาวุธเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าในทุกยุคทุกสมัยเนี่ยนะครับอาวุธของหน่วย Foreign Legion เนี่ยก็จะเหมือนกับหน่วยทหารหลักของกองทัพฝรั่งเศสเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปืนเล็กยาวหรือว่าอาวุธสนับสนุนต่างๆก็จะเหมือนกันจะแตกต่างกันตรงยูนิฟอร์มนะครับผมชิ้นส่วนที่ชัดเจนมากที่สุดเนี่ยนะครับมันคือหมวกทรงสูงของ Foreign Legion เนี่ยนะครับจะมีสีขาวที่เป็นสีโดดเด่นนะครับผมจะไม่เหมือนกับกองกำลังอื่นๆในกองทัพฝรั่งเศสคือถ้าเกิดเราเห็นใครเนี่ยนะครับผมที่ใส่หมวกยาวสีขาวเนี่ยเราก็จะรู้ได้เลยว่าพวกนี้เนี่ยนะครับคือทหารของ Foreign Legion แน่นอนส่วนถ้าไม่ใช่หมวกขาวเนี่ยนะครับเขาจะมีหมวกอีกอันหนึ่งก็คือหมวกเบเร่ซึ่งมันจะเป็นหมวกเบเร่สีเขียวตราของหน่วย Foreign Legion เนี่ยนะครับก็จะแตกต่างจากกองกำลังอื่นมันจะเป็นรูปของระเบิดที่มี7เปลวเพลิงส่วนสีประจำหน่วยเนี่ยจะเป็นสีแดงเขียวซึ่งนะครับมันมีที่มาคือสีแดงเขียวเนี่ยมันเป็นสีของกองกำลังทหารรับจ้างสวิสตั้งแต่ช่วงแรกๆในการก่อตั้งหน่วยนี้เลยพวกทหารสวิสเนี่ยนะครับใช้ธงสีแดงเขียวเนี่ยเป็นธงสัญลักษณ์ประจำกองพันแล้วก็นำเนี่ยนะครับเจ้าธงนี้เนี่ยเข้ามาประจำการกับหน่วย Foreign Legion นี้ด้วยหน่วย Foreign Legion เนี่ยจึงนำธงสีนี้เนี่ยนะครับมาใช้เป็นธงประจำของหน่วยตัวเองเลยซึ่งพวกเขาเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหน่วยรบที่ เดนตายมากๆพอตัวเลยนะเพราะก็ผ่านสมรภูมิที่สำคัญสำคัญต่างๆของฝรั่งเศสมานับต่อนับซึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2หรือว่าสงครามอินโดจีนครั้งที่1เนี่ยนะครับกองกำลัง Foreign Legion เนี่ยแหละครับที่รบในภูมิภาคเอเชียซึ่งก็รบได้อย่างดุเดือดมากๆเลยนะครับผมซึ่งกำลังพลในช่วงนั้นเนี่ยนะครับมันก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 หมื่นนายแต่พอมาเป็นยุคสมัยใหม่แล้วเนี่ยนะครับได้มีการปฏิรูปนะครับผม French Foreign Legion ให้มีความทันสมัยแล้วก็มีความนะครับเปลี่ยนไปเป็นหน่วยรบพิเศษมากขึ้นเป็นหน่วยคอมมานโดมากขึ้นจำนวน Foreign Legion ในปัจจุบันเนี่ยนะครับจึงลดลงมาเหลือเพียงประมาณ 9,000 นายเท่านั้นมีขนาดเท่ากับกองพลกองพลหนึ่งหรือว่ากองทัพน้อยกองทัพหนึ่งเท่านั้นเองแต่กลับกันเนี่ยเรื่องของยุทโธปกรณ์นะครับผมพวกเขาเนี่ยได้ยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยบวกกับการฝึกนะครับในการรบแบบต่างๆเป็นการรบ3มิติทั้งทางบกทางอากาศและทางน้ำด้วยเรียกได้ว่านะครับการฝึกเนี่ยโหดหินไม่ต่างจากพวกนาวิกโยธินเลยจริงๆซึ่งในปี 2007 เนี่ยนะครับ Foreign Legion เนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนกฎนะจากเดิมที่ห้ามชาวฝรั่งเศสเนี่ยนะครับสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของ Foreign Legion เขาก็ได้เปลี่ยนให้ชาวฝรั่งเศสเนี่ยก็สามารถเข้ามาเป็นได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ยังเปิดโอกาสต้อนรับสำหรับชาวต่างชาติอยู่ว่าใครก็ตามเนี่ยที่อยากสมัครเข้ามารบในกองทัพฝรั่งเศสเนี่ยนะครับก็สามารถสมัครเข้ากันมาได้เลยนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะแปะลิงก์ไว้ใน description ด้วยนะครับเผื่อใครเนี่ยอยากสมัครเข้าไปอยู่ในกองทหารต่างด้าวของฝรั่งเศสแล้วก็ไปรบในสงครามของฝรั่งเศสเนี่ยนะครับก็ไปสมัครกันได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังกันด้วยนะครับผมว่าประสบการณ์เป็นยังไงบ้างวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับเรื่องราวของ French Foreign Legion หรือว่ากองทหารต่างด้าวฝรั่งเศสสุดยอดหน่วยรบของกองทัพฝรั่งเศสนั่นเองนะครับหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆแล้วก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับในวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ